โอเคนะครับทุกคน มาเจอกับ Stick War กันอีกแล้ว ยังไม่เชิญที่เจอเลย เพิ่งมาดูใหม่เนี่ย มา Stick War ในวันนี้ผมจะเล่นเป็นด่านภารกิจให้ดูนะด่านเท่าไหร่วะ สี่ร้อยห้าสิบ เล่นย้อน ไม่ใช่เล่นย้อน เล่นให้ทุกคนดูนะ ผมปลดล็อกแล้ว อัปเกรดให้หมดเลย เลือกอัปเกรดอะไรโลสปาร์ตัน ฮ่าฮ่าป้ายอะไรอยู่ถึงพระอาทิตย์ตก อ่ะ มาเรามาซุ่มโจมตีกันอีกแล้วครับทุกคน เสกนักดาบออกมา ก็ยักษ์พมด นักดาบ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 โอเคอืมของเดี๋ยวผมไปซื้อของแป๊บนึงแล้วว่ากันว่าด่านนี้จะมีบอสด้วยนะครับทุกคนอืมมันมาแล้ว
Attack. Archidons,
โอเคเอาฟ้าผ่ากับอาชิดอนมีคิดทูด้วยคิดทูห้ามตายเด็ดขาดมาดูสิให้สปาร์ตันเสือมันมาอีกแล้วว้ายลืมซื้อดาบไปซื้อดาบดาบนี่เวลาใช้เร่งเร็วนี่โอ้ตายง่ายง่ายโดนฟ้าผ่ายักษ์นี่ก็ตายง่ายง่ายโดนฟ้าผ่าช่างเถอะมันโอ้มันมาแล้วโอ้ไอ้ธนูเลยเอายักษ์ไปกระทืบเท้าฟาด
Defend.
สมบัตินักดาบเพิ่มอีกด่านนี้จะมีบอสมาสองตัวให้มาสามตัวนะผมจำได้ด่านเนี้ย <coughs> โอ้ดับดับไฟเลยพี่น้องดับไฟเลย ไป ฟังเสียงที่ ฮะ โอเคดับไฟเลยดับไฟยักษ์เลย เล่นไง คิดฟูผมตายได้ยังไงตาย มันเรียกว่าอะไร มันเรียกว่าอะไรสปาร์ต้า ไม่มีเอาแล้วผมปาหอกไปทำไมเนี่ยสปาร์ต้าไม่มี skin เหรอ โอ้โอ้นี่ไงบอส ยังไม่ถึง โอ้บอสบอสมาแล้ว จำได้ไหม บอส บอสทุกคน เจอบอส ผมก็จะตายเลย ยักษ์ผมตายอีกตัวนึง เปิดให้หมดเลย โอ้เช็ดบอสมาแล้วบอส บอสยักษ์ โอ้ skin แวมไพริกด้วยนะนะ โอ้ยักษ์ผมตาย ผมครบหนึ่งร้อยคนแล้ว เก้าสิบเก้าอันหนึ่งหนึ่งร้อย นี่บาข้างดาบหัวร้อนดาบหัวร้อน หัวร้อนไม่ใช่หัวโล้นอย่าฟังผิด โอ้โหยิงโคตรแรงยิงโคตรเร็ว ดูหน่อย โอ้โห โอ้โหยักษ์สายฟ้า ไม่ใช่เท้านะ โอ้โหสายฟ้า ผมชอบคุณเลย อี รอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมหิวด้วย
Archidons, fire!
มาแล้ว
Defense.
แล้วแล้ว กลับที่รูปปั้นก่อน มันยังไม่ตายอีกเหรอ อะไรเนี่ย โอ้โห กองทัพ
Attack.
ไปกันแล้ว
Archidons, fire!
ตายตาย ไปนี่แล้ว มา โอ้โหนี่แหละ โอ้ ใกล้ถึงด่านบอสหรือยังใกล้ถึงบอสหรือยัง บอสจะมาอีกไม่ช้านะครับ ผมจะรู้ นั่นไงว่าแล้วบอสจะมาอีกไม่ช้าจริงๆมีบอสหลายตัวเลย ดับหัวร้อนไฟนอลดิไฟนอลจัดการมันดิไฟนอลจัดการมันดิสปาร์ต้าหัวร้อนด้วยอะป้าสปาร์ต้าสปาอะไรสปาร์ต้าหัวร้อนเนี่ย จัดการมันนี่จะยืนนิ่งเฉยอะไรหรอก โอ้โห โอ้โห บอสโจมตีแรงอย่างนี้นี่เอง มาตายแบบนี้ มามาสุกร โอ้ กิฟฟอนตัวนี้ตายแล้วแต่กิฟฟอนหัวกะโหลกเนี่ยยังไม่ตาย โอเค ติดสถานะมึนงงเหรอ เข้าไปใกล้ท้องหน่อยสิ จัดการมันหน่อยจัดการมันหน่อยจัดการมันหน่อยเออมันตายแล้วตัวนึง ต้องซื้อของไหม เดี๋ยวฟ้าผ่าผมที่นา โอ้โหกองกำลังใจ กิฟฟอนมา คิฟฟอนมาบ้างคิฟฟอนมาบ้าง เฮ้ย ทำไมคิฟฟอนมันเป็นบั๊กเหรอตัวเล็กตัวเล็กแบกๆคิฟฟอนผม ฟันไปแล้วก็ เกี่ยว พูดเลย ฟันเลย ฟันไฟนอลเยี่ย นี่ครับนี่ คือคือ นี่ มันไม่โดนหรือไงทำไม damage ชาร์จจัง กลับดิกลับดิ กลับก็ไม่ได้เลยเราก็มันไม่ได้ โอ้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  เอาอันนี้ ลำแสงยิงเลเซอร์ปันได้ไหม เออยิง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 หน่อยจนกว่าจะขาดเอ้ย เออตายสักทีชนะ โอ้เกือบแพ้ทุกคน กิฟฟอนเนี่ยมาสองตัวยักษ์ธรรมดามาหนึ่งตัวโอ้โหแล้วก็เลือดโคตรเยอะเลย อันนี้ด่านยากมากนะเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ว่าจะขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดติดตามให้ผมด้วย แล้วใครอยากได้โปรผมจะมาสอนอีกแล้วแต่ผู้ติดตามผมต้องถึงห้าร้อยก่อนนะ